โลโลหวัดดีวัยรุ่นกล้องคู่กันอีกแล้วนะ มากันอีกแล้ววันนี้ มารับ KFC Big C ปู่เจ้านะผมนะ เค เอฟ ซี โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเอาออเดอร์กันทุกคน เออ เจ็ดเก้าสี่ครับผม
เจ็ดเก้าสี่ครับ
ครับ นี่ ได้มาแล้วถุงเบลเลอร์เลย เรา ออกไป ส่งออเดอร์ให้ลูกค้ากันนะครับผม เดี๋ยวขอตัวขับรถก่อนนะ เดินไปหารถก่อน ถังเบลเลอร์เลยทุกคนดู โอ้โห ถังเบลเลอร์ เดี๋ยวขอตัวไปส่งออเดอร์ก่อนนะครับ